ค่ะสบายดีพี่น้องยังพอกระเทินบ่สบายดีเมื่อสมองสมอนมาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้นาแรง
แหละมันกระดัน
กระดันบ่โอ้ยแนวใหญ่อย่างเนาะ
<laughs>
หน่อไม้ไผ่บ้านทุกคนเลยยามนี่
บอกกับบ่ได้ทราบ
ต้นนี้ได้ค่ะนี่นี่เด้นี่แหนงน้อย
ไปให้เห็น
ๆนี่ได้นี่
นี่
อือ
โอ้กระดัน
มีแต่กระดันเนาะนี่นี่นี่ต้นนี้บอกกระดันซัวนี่เฮ้อ
น้ำ
เห็นบ่
แม่
เฮ้อครีมหน่อยมานำทุกคนเอ้าฝุ่น
ดีสมัย
<laughs> แต่สร้างเพิ่นยังเอาเกิบมาให้ครีมหน่อยน้ำลังบ่ได้เห็นง่ายเด้อทุกคนเลยหน่อไม้เพราะว่าไผก็หาทุกคนเลยเมื่อวานนี่ก็แม่น้องเดือนเพิ่นมาหาเนาะเฮ้อ
เอาไว้
โดย
นี่บ้านนี่แต่
เออเออแม่เอาหน่อไม้อยู่ลูกน่ะเป็นไงไม่พลาดเป็นอยู่นั่นไม่พลาดอยู่ในสอนเลยเนาะเหงาเนาะไม่ใช่เหงาเนาะเออเผื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ยมีแต่แมงมันหน่อไม้ย่ามนี่ห้าหยอดเนี่ย
อยากเตะเลยอยากเตะเลย
โอเคสักคาแรคเตอร์ <laughs> แนงหนึ่งใส่เวลาสองนาที <laughs> ไปนะทุกคน
ขึ้นมาแล้ว
เฮาบ่หากับเขาหาเนาะทุกคน เพราะว่าหน่อไม้มันมีแต่แถวโซนแถวทางหน้า ของบ่าวขวัญนี่แหละทุกคนเลย มืดบ้านมืดบ้านน้ำมูทุกคนเลยหาแถวนี้ ไอ้ละไปให้ไอ้ช็อตนะ ได้ซองแดง เอาลูก ไปหาไอ้ช็อตเด้อลูกเด้อ เบิ่งเด้ออย่าน้ำเด้อลูกเด้อ หาหน่อไม้ป่าบ่ได้ก็มาหาหน่อไม้ปลูกอะไรทุกคน
มันมาหลักเอาอีกซ้ำได้นี่
หลัก
มาหลักเอาหน่อไม้แล้วได้นี่นะ
ใส่น้องเด้ ป้าพี่พี่น้อง
หลักเอาแต่เอาแต่แนงมันดอกพระเจ้าเป็นบุอยู่
พี่ชอนมาทางนี้
เออ
พี่มาทางพี่แนงมันนะ
แล้วโฮสหากระยาจักเราไปใส่พากันมาหลักเอา หน่อไม้อันนี้แล้วบนเรียกไปเลี้ยงงัวนะทอดละจากซากเนี่ยนี่แล้ว
โอ้ยบักหลาสิเก็บคือกันมาลูกพี่ลูกพี่พี่มาลีเอาสิ โอ้ยถือกระตา
เจ้าหดน้ำไว้พากันมาหลักอ้าวบาด
เป็นผู้ถือกระตาอีก
ทำพระเจ้าสิดา ผู้อยู่ มาเอากันเฉยเนาะ
เด็ดอะพระเจ้า
ใคร
ในขอกงัวในขอกไก่
พระเจ้าจะหาบอก เจ้าหดน้ำแล้วมาหลักกับพากันแล้ว
มาลักหน่อไม้ บ่เห็นคนลักแมงมัน
พอแล้วคิมพอแล้วคิมอย่าไปลิ้นไร
แล้วแนมซึ่งซึ่ง
เราเห็นมาหลัก พอแล้วน้องคิมพอแล้ว มาเอาหน่อยค่ะน้องมวย
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดลูก เจ้าของยืนงงทุกคน เขาเห็นยังหม่ำหม่ำในคอหน่อไม้
ป้าพอแล้ว พอแล้วค่ะ
โอ้ได้แล้วเป็นหักคืนอีก
แต่น้าหย่อนนะเอาซะเออใหญ่ๆ
ไม่ใส่
กูดุดอยู่นะคือสิบ่ใหญ่แหละ
นี่
เออ
บอกให้เจ้าเขาจะใส่ พอแล้วลูกพอแล้ว
ปะ แก้วใส่ถ้วยหนึ่งก็เอาป้าลูกพอแล้ว ล่ะเอ้ย
พวกนี้มารีดไว้จนเบิดละสวนแล้ว
ป้าพายเอากระตาลูก คิมน้อยพายเอากระตา
เมื่อบ่
เออเอาสักอันหนึ่ง
เมื่อแล้ว
เออพ่อวันนี้ปะ
พอแล้วคิม
พ่อเลยลูกพ่อแล้วน้องน้ำมันต์สิหายเนาะ
น้องน้ำมุนสิให้แล้วไปรีดน้องของเพิ่นก็ได้
ปะปะย่างก็ตัวนั้นมันก็ย่างน้ำพุ โอ้มันจะเป็นผู้ถือเองผู้
ไป ไปเจ้าหดนะ
โอ้พยาสิเอาต่ออีกอยู่บ่ลูกพ่อเลยลูกมันน้อยลูก
พอแล้ว
โอ้ยอย่าแบะมาหายแล้วนั่น ปะมา ไปลูกไปพ่อเลยลูก เออให้มันกินน้ำบ่ ไปลูกป้าเบื่อไป
ทำไมอันนี้แล้วอันไปหาอยู่คนนี้แต่ทำไมมันเอาเขาตัดมันให้กับ
พายเอาซะลูกพายเอาซะ จะเลยสอนสิพายนะ โอ้ยมาแม่พายเองซะ พายมาซะ
ทำไมลืมแหละ
ไปยังยังไปสอน ไปปะ
แกงหาแกงมันเสร็จทำไมไปบ้านนะ
ออกมาลูกมาพายกับมือมาแล้วมาไว้
ไป เอาเลยลูกคนพอดีเห็นหน่อไม้รถ ว่าอยากออกแต่ก็หน่อไม้
ไปลูกไปโอ้ยหนักบ่ลูกว่าโอ้ย
ทอดน้ำมันยุ่มบานกินซะ
โอ้ย โอ้ย
เห็นหน่อไม้ว่าอยากออกแต่ก็หน่อไม้
คุณเอาขึ้นบ่าให้ในป้าชายมันนะ
ขึ้นมาลูกนี่นี่เอาใส่บานี่ เอาใส่บ้าน
ไปย่างวันนี้
เออย่างลูกย่าง มา
ไปย่างวันนี้ หลุดบ่า มาแม่ถือมา
นั่นเนาะอันทอดมันยุ่มหวานน่ะ
มาหาพี่เพิ่มก็ได้พ่อแกงทุกคนมีแต่แนงงามๆแนงหน่อไม้ไฟบ้านเนาะ
ฮะ บ่เฮาสิย่างไปหาเราอยู่ แม่หลอดมาบ่ ในในหลอดนะบ่ แม่หลอด เฮาเฮาไปขายเสื้อผ้าเราบ่ได้จื้อหาไดเราบ่จักเฮาเวลามาเราถามมาเฮาเฮาก็บ่จื้อเราคือกัน
จื้อจำบ่จัก เอิ้นใส่มันนะ จำผู้จักแม่น
โอ้ยกูจักแต่ตะกี้ไปก็ปลอมปลอมมันเฮาไปขายเสื้อผ้าแล้วเราว่าบ่จัก
มาลูกมาป้าได้หมากอดังกะเฮย
กูจั กเห็นกัน ก็ยังให้กูจักคน
หึ
อีในรวยน่ะออกแต่บ้านแต่ข้าวใดเฮือนใกล้กันอีในหยังก็อีในหยังอีในกล่อง
แกะร้อยเมื่อหอดแล้วก็แกง
ก็ยังรู้จัก
เฮอ
พอไปลูกเราก็ฮู้ ถ้าว่าสร้างเขาก็บอกอยู่คือสร้างนะเราก็ยังบ่จักงงยิงยิงบ่ฮู้
ใส่ลูก ใส่ ใส่สูงขยาวโอ้ย
บ่ฮู้แล้วก็ยาว
เมื่อจังอาบน้ำนะลูกนะ ใช้มีบาทบ่
ป้าถูกข่อยหั้นนะก็มาเสียกันทอดได้เอื้อย
ไปหาหน่อไม้ก็เดี๋ยวนี้แหละลูกเอ้ย
มื้อเว้นสิไปปักซองแล้วก็มาอยู่หากระเบิดหาสิบพันตอนแรงไปอีกกระเบิดสี่สิบมื้อคืนนี่ไปอีกเบิดแสนป่ายแต่ละมื้อหักหมักแห้งก็จะเห็ดแน่ใด
ฮะ เออเออเออ
โอ้ยพระก็จังพระ
มากคนเพื่อนมาชาตินี้ร้อนเนาะ
เออหมักเบิดเอ้ยแหละแล้วก็พากันไปเบิด
มาแม่แกะให้มา
เงินเฮาน่ะเฮามาไล่เบิ่งนะเงินเฮาสองล้านสี่เหลือแต่แต่ล้านเดียว อันเที่ยวน่ะมันก็หักบ่ได้เบิดคู่มือดอกมือหาแสนมันเบิดมือละแสนน่ะนะเอื้อย มือละแสนละได้บัดคู่มือตอนเช้าตอนแลง
มือไปอัน เด้มือไปสังฆทานคือเบิดชาวพันโอ้ยอยู่ทางเดียวเบิดชาวพัน
ให้ยืนเราผมไปนั่งเผากาดลงเสือเช้าเทื่อน่าเกลียด โหคือว่า
คัน คันจะอยู่คันจะอยู่เล่นบัดบ่มันบ่แม่นรถเจ้าของมันมาในอีแหละ
แกงใส่กบได้ทุกคน ผักอันนี้
เฮาน่ะเอื้อยเอ้ย
เอาล่ะทุกคนน้องมวยจะได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าทุกคนเอ้ยสบายด
เฮาน่ะคันคันสิบ่ลิ้นมาคือว่าสิได้อีหลีคือว่าตานี่กูต้องได้เลขก็บ่มักได้ตานี่ต้องได้
ี